กดมิดเลย กดมิดเลย กดมาดิ กดที่กดที่นิดเดียวถอน โอ้โห ไม่ทัน ถอนนะกด ถอนโดนดิ ถอนโดนไหม ครับก็ กับสวัสดีนะนักตกปลาและ FC POK Fishing ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพานานาเดินทางกลับไปซ้ำ หมายคลองใหม่ครับ จาก EP ที่แล้วฮะ ไปครับนานา ขอเดินทางสักครู่ครับไปครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้าหมายครับ ครับก็เดินทางมาถึงจุดหมายแล้วครับนะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรานั่งอยู่โคนร่มไม้ใหญ่นี่ครับ เนี่ยนั่งใต้ต้นสำฉาเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนั่งแถวๆนี้ครับ เดี๋ยวผมขอจัดเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บนึงครับนะเดี๋ยวมาเจอกันครับ ครับวันนี้เราก็เลือกเป็นระยะ36ครับ ตกเป็นไม้ตายเบาครับ สายเมนที่ใช้ก็ 2.5 ครับ ชิงหน้า 1.5 ครับตะขอ 0.8 ครับ2ขอครับ ตกเป็นไม้ตายเบานะเดี๋ยวมาดูกัน เสร็จอุปกรณ์สักครู่ครับนะ ทุ่นก็จะเป็นทุ่น ตัวเล็กๆครับนะเนี่ยฮะ กินตะกั่วน้อยๆ เราต้องการยก สุดดอกอาการไวๆครับนะ ไปครับเรียบร้อยฮะ เป็น36นะครับนะผสมเหยื่อครับ เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ก็ นี่ฮะเป็นเหยื่อตกปลา บันโจเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงครับอยากได้ตัวโตๆต้องบันโจครับเดี๋ยวไปดูครับว่าวันนี้บันโจจะแผงฤทธิ์ไหมครับ เราก็ มีชิ้นเกี่ยวเลยฮะวันนี้ไปครับนะ ใส่น้ำครับเหยื่อบันโจฮะ ไม่ต้องวุ่นวายกับการผสมสูตรครับ ใส่น้ำแล้วคนกูเรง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 ครับ ให้เข้ากันครับนะนี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับนะนี่ฮะเหยื่อก็จะเป็นสายๆหน่อยซุยๆครับ ไปครับลุยพร้อมแล้ว ครับก็จัดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนะไปครับลุยครับ วันนี้ผมพานานากลับมาซ้ำคลองใหม่ครับ จุดเดิม EP ที่แล้วที่เรานั่งอยู่ฝั่งนู้นนะวันนี้ข้ามมานั่ง ร่มไม้ฮะเพราะว่าวันนี้เรา เข้าหมายก็เที่ยงเหมือนเดิมครับแต่วันนี้เรานั่งคนร่มไม้ใหญ่ครับเพราะว่าจะได้ร่มหน่อยฮะ แต่วันนี้อากาศปิดนะครับ ครึ้มฮะลมแรง มันจะมีฝนเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันนี้เราจะได้ตกสักกี่ชั่วโมงฮะ แต่ว่าครึ้มมากครับ มาดูสิว่าอากาศครึ้มๆเงี้ย บรรจูเราจะบันเทิงไหม บรรจูจะบันเทิงไหมมาลุ้นกันครับ ไปครับนะไม้แรกลงน้ำไปครับ มาลุ้นไปพร้อมกันครับนะ ว่าวันนี้เราจะมานไหมครับจะมีปลาอะไรเข้ามากินเหยื่อเราบ้างครับ ไม้แรกลงน้ำไปแล้ว เม็ดไผ่เหมือนเดิม ลงไปแล้วเม็ดแตกจวดจวดเลยครับ กด ยังอยู่ยังอยู่ยัง ปิดแล้วโดนแล้วแต้มแรกโดนแล้วครับนะโดนแล้วโดนแล้วอะไรเนี่ย มาแล้วจ้า Fish Doctor มาแล้วครับ Fish Doctor ครับ ปลาหมออ้าว พาผมไปไหนเนี่ยเดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อน กลืนเลยเหรอ โอ้ยตัดเลยแล้วกัน ไป ไปแล้วโดนอีกแล้วนะฮะโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ โอ้มาแล้วตะเพียนไซส์งามๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ โดนอีกแล้วหนึ่งแต้มนี่ฮะ เป็นตะเพียนไซส์งามๆครับนี่ครับ โอ้ตะเพียนไซส์นี่งามเลยครับ ไซส์ปลาเค็มไซส์ปลาเค็มครับ ไซส์ปลาเค็มบรรโจบันเทิงแน่อย่างนี้ครับ ปลาเค็มปลาเค็ม ไป พร้อมแล้วพร้อมแล้วใส่ไปอีกหนึ่งขอครับ เป็นสองขอเหมือนเดิมมา ไป มา ตะเพียนไซส์นี้ก็งามอยู่มา ไซส์นี้ก็โอเคอยู่ กดถอนเอาไงเอาไงกดถอนกด ยังไม่สุดเอาอีก กด ยัง ถอนโดนถอนต้องโดนที่ถอนนะโดนที่ครับ โอ้โห ตะเพียนไซ ปลาเข็มเลยครับนี่ครับ มาอีกแล้วแต้มที่สาม ไซส์งามๆเลยนะตะเพียนครับ แต้มที่สามตะเพียนครับ ตะเพียนไซส์งามๆ ไป มา ไปครับอุ้ยต่อ ลมแรงมากลมแรงมาก สุเป๋ไปไหนเลยลมแรงมาก ลมแรงมากครับวันนี้ โอ้ดูไผ่ ไผ่ครับดูไผ่ ไผ่แตกบุ้มๆเลย กดลงไป กดโดนไหมโดนแล้วโดนแล้วนะโดนแล้วหนักๆตื้อๆครับนะหนักๆตื้อๆโอ้ย อุ้ยอะไรครับเนี่ย มายังไงครับเนี่ยนะ โอ้โห ฟุกมากครับ นี่แหละครับโอ้โหนี่แหละครับ โอ้ยอาจารย์ผมบอกไว้ครับนี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์นี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์ของธรรมชาตินะ ดูนี่ครับ อะไรครับเนี่ย โอ้โหดูดิครับ เป็นไปได้ไงครับนี่ ใหญ่มากครับ โอ้โหดูดิครับนี่ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด นี่นะครับเสน่ห์ของธรรมชาติครับนะอาจารย์ผมบอกไว้ครับ นี่ครับ เต็มปากครับนะดูที่ นี่ฮะโอเบ็ดเต็มปากเลยครับ นี่นะครับนะฝากผลงานไปด้วยครับ นี่ฮะ บันโจครับแผงฤทธิ์อีกแล้วครับบันโจ มา ไปดูอีกสิว่ามีอะไรที่มัน เหนือธรรมชาติอีกไหม มาที่ไม่คาดฝันอีกไหม ที่ไม่คาดคิดมา ดูซิว่าเราจะเจออะไรอีกไหม มา ถอนแล้วถอนแล้วถอนแล้ว ลงไปก็เอาเลยนะ ไปเล่นเลยลงไป กดโดนอีกแล้วนะโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โหมาอีกครับ มาอีกแล้วครับ นี่ก็สนุกสิครับมาครับ เนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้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  เกาะกระชังเกาะกระชัง นี่ครับนะโอ้ไซส์งามนะตัวนี้ไซส์งาม เปลี่ยนตัวนี้ไซส์งามครับ เต็มปากบนเลยนะ ไอ้ เดี๋ยว ไอ้ กด ปิดไปเลยกดฟุตลงไปเลยนี่มามินิมินิ มินิน้อยๆมาอีกหนึ่งแต้มมินิน้อยๆเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บไปก่อน ไป มันโจก็เคยทำได้อยู่นะกับปลาช่อน ถอนอย่างนี้เหรอถอนทีละนิดทีละนิดมาอีกหนึ่งแต้มน้อยๆมา นับหนึ่งหมดครับเล็กใหญ่ มาอีกหนึ่งแต้ม นี่เล็กใหญ่นับหนึ่งครับมา เดี๋ยวค่อยว่ากันจะเอากลับหรือไม่เอากลับมา ลุยต่อลุยต่อ มิดไปอีกแล้วมิดไปอีกแล้วกดฟุบลงไปเลย กดฟุบลงไปเลยมาอีกหนึ่งแต้มปลาตะเพียน size mini มา มินิก็เก็บให้หมด เก็บให้หมด มินิก็เอา ลองสิ ลองไม่ต้องหุ้มเหยื่อให้เพียวๆไปเลย ถอนโดนไหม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 วิ่งจุดๆอะไรอ่ะ Fish Doctor มาอีกแล้วเกินสิครับ แม่แช่นานไปหน่อยอะ เกินเลยเหรอ เกินอีกแล้ว Fish Doctor อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ Fish Doctor ปลาหมอของเรานี่แหละครับเป็นด็อกเตอร์ ทำไมอ่ะเงียบจังอ่ะหมดแล้วเหรอกด ถอนโดนดิถอนโดนถอนโดนถอนโดนมา น้อยๆอีกหนึ่งแต้มมา ตะเพียน โอ้โห ตะเพียนตะเพียน ไอ้ นึกแม่ ไม่ทันไม่ทัน ถอนโอ้โห โอ้โห ดูเม็ดดิดูเม็ดดิดูเม็ดดิ กดดิกดดิอะไรนิดเดียวถอนพวดขึ้นมา ถอนพวดขึ้นมาโดน อีกหนึ่งแต้ม ตะเพียนไซ มินิ อีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้ม มา โอ้ย เฮ้ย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  ถอนโดนดิถอนอย่างเงี้ยโดนดิ มาอะไรล่ะอ๋อปลาสร้อยนี่เองเหรอ ที่ไผ่ปิบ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 น่ะใช่ไหม ปลาสร้อยก็ไซส์ดีนะ ปลาสร้อยก็ไซส์ดีนะไซส์เนี้ย ถอนโดน โดนโดน สร้อยไซส์งามอยู่นะสร้อยก็ นะดูนี่ สร้อยก็ไซส์งามงามอยู่ มันก็กินยากนะ
เข้าดีไหมครับ
ครับพอได้อยู่ครับสร้อยเล็กๆฮะ
น้ามียางไหมครับ มียางไหม
ยางอะไรเอ่ย
ยางวงนะครับ
อ๋อไม่มีเลยครับ
ปลาใหญ่เข้าบ้างไหมครับนะ
ไม่โดนเลย ตะเพียนไซส์ขนาด3 นิ้วเนี่ย ได้ปลาใหญ่บ้างไหม
ก็ได้เรื่อยนะครับเมื่อวานผมมาแก้แค้นแม่คอกเมื่อวานผมยิงแม่คอกมาชะโด
อ๋อชะโดเหรอมีชะโดด้วยเหรอ
มีครับมีชะโด
โอ้
ลูกดอกผมขาดไปเมื่อวานนะน่าจะตายที่ไหนแล้วที่
โอ้
ขาดติดตัวไปเลย
อะไออ่างนี้หรือว่าอ่างบน
นี่ครับอ่างนี่ครับ
อ่างนี้เหรออ๋อ โดน โดน โอ้โห ใครจะกินได้ ปลาสร้อยครับไซส์ดีๆอยู่นะปลาสร้อยก็ ไซส์ทอดกรอบ แต่กินยากมาก ถอนโดนแม่ หมายถึงแก้มเรื่องอะไรที่ ตะเพียนไซส์ทอดกรอบมาเก็บให้หมด ถอนสุดดอกถอนสุดดอกนะโดนสิตะเพียน มาอีกหนึ่งแต้มถอนสุดดอกเลย ถอนบุ๋งขึ้นมาเลย สุดท้ายกันเพชรสุดท้ายมา ดูกันเม็ดสุดท้าย จะมีตัวไหม มาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน มา ถอนพวดโอ้โห ถอนสุดดอกเลย มา นะครับนะผมขอเวลาเก็บอุปกรณ์สักแป๊บนะฮะเดี๋ยวมาสรุปผลงานปลารวมให้ดูครับ ครับนานาก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับ ใช้เวลาไปขณะนี้ก็บ่าย 2พอดีครับ เข้าหมายเที่ยงครับ ใช้เวลาตกไป2 ชั่วโมงครับ ปลาเข้ากินตลอดฮะพออ่อยเหยื่อลงไปก็มีเม็ดมีภัยตลอดครับ เป็นปลา ตะเพียนซะส่วนใหญ่ฮะไซส์มินิมินิครับนะนี่ฮะ สำหรับผลงานปลารวมเราวันนี้ครับนี่ครับ โอ้นี่ครับนะ นี่ครับ นี่ครับนะหลายแต้มอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ผม ไม่น่าจะได้ปล่อยฮะเพราะว่าเดี๋ยวไปทำกับข้าวให้หมดฮะ ที่น่าแปลกครับนะนี่ฮะ ไม่รู้หลงมายังไงครับ นี่ครับ นี่ฮะไข่เต็มท้องเลยครับนะนี่ครับ กุ้งไซส์งามๆครับนะนี่ฮะฝากไว้เลยนะครับผลงานนะ เหยื่อตกปลาบรรโจครับนะนี่ฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามีบรรโจครับนะ ครับก็ ฝากถึงนะที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับนะ สำหรับวันนี้ ขอให้นาๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ ไปครับนะเดี๋ยวเจอกัน หมายหน้าครับยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนครับเดี๋ยวเจอกันครับไป
Pass us by. This bond makes stronger just to be together. I'm getting better, you getting better. We.